วันนี้แม่โอจะมาแนะนำสิ่งดีๆในเรื่องของผิวหน้าค่ะ หลายๆคนก็ยังงงว่าเอ้ยตัวเองมีผิวหน้าอย่างไรใช่ไหมคะ วันนี้นะคะจะมาบอกค่ะว่าผิวมัน ผิวแห้ง และก็ผิว T-zone เป็นยังไงนะคะ เพราะว่าหลายๆคนเลยค่ะว่าไปตามร้านนะคะ ที่จะซื้อเครื่องสำอางเขาก็จะถามว่า ผิวหน้าเป็นยังไงคะ หน้าเราผิวอะไรคะ บางคนก็ยังนึกไม่ออกใช่ไหมคะอ่าอันดับแรกเลยค่ะ ผิวหน้าแห้ง ผิวหน้าแห้งเราจะสังเกตได้ยังไงคะ สังเกตจากการที่ว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ยหน้าเรารู้สึกตึงๆ อาจจะเป็นขุย อาจจะเป็นสะเก็ดที่หน้านะคะ มันก็เลยรู้สึกว่า เอ้ย อันเนี้ย มันแห้งแล้ว อีกวิธีหนึ่งค่ะ เราจับหน้าแล้วเราดึงขึ้นมา เราปล่อยหน้าเราจะกลับเข้าที่ช้ากว่าเดิมนะคะ อันนี้คือผิวหน้าเราแห้งนะคะ ทีนี้ต่อมานะคะ ผิวหน้ามันค่ะ หน้ามันดูยังไงคะ เวลาคนที่หน้ามันจะเยิ้ม เครื่องแต่งหน้าอ่ะไม่ใช่ค่ะ ขอโทษค่ะ เครื่องสำอาง เราทาเครื่องสำอางแล้ว เรารู้สึกว่าเราเยิ้มหน้าเราเยิ้มเราย้อยเราย้วยเลยใช่ไหมคะ ที่สำคัญเลยค่ะ T-zone T-zone คือหน้าผาก จมูกมาถึงคาง จะเยิ้มมากผิดปกตินะคะ และรูขุมขนตรงบริเวณจมูกนะคะ จะเป็นลักษณะของมีสิวเซียน สิวอุดตันค่ะ อันนี้คือหน้ามันค่ะนะคะ และทีนี้ต่อมาค่ะ อันสุดท้ายคือ หน้า T-zone ค่ะคำว่า T-zone ที่บอกไปตั้งแต่แรกนะคะ ก็คือนี่ค่ะ หน้าผาก จมูกคาง จะมีลักษณะมันนิดๆนะคะ มันนิดๆนะคะ แต่ด้านข้างนะคะที่เป็นแก้มเราจะรู้สึกว่ามันแห้งค่ะ มันจะมีความรู้สึกว่าผิวเนี่ยแห้งตึงนะคะ เป็นผิวผสมค่ะ ที่เขาเรียกว่าผิวผสมหรือผิว T-zone ตรงนี้นั่นเองนะคะ ฉะนั้นผิวหน้าของคนเรานะคะ จะแบ่งได้เป็นสามแบบที่บอกตั้งแต่แรกนะคะ ผิวแห้ง ผิวมัน และผิวผสมนะคะ โอเคค่ะ ทีนี้เราก็จะรู้นะคะว่าผิวหน้าเราเป็นอย่างไรค่ะ
ฝากกดไลค์ คอมเมนต์ แชร์ Subscribe เรื่องแม่ ๆ ด้วยนะคะ